สมเพช Talk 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 Talk
สวัสดีครับ ผมมอสนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญสุดพิเศษที่เพิ่งจบจากนอกมาหมาดๆนะครับ เขาจะมาโชว์ skill ภาษาอังกฤษให้เราฟังขอเชิญพบกับคุณไอซ์ครับผมมาครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าคุณจบเอกนี้มาผมขออยากจะแบบว่า เอ่อทดสอบ skill ภาษาอังกฤษของคุณหน่อยนะครับ โอเคโอเคนะครับ โอเค โอเค เอ่อ ขอคิดก่อนนะครับเอ่อ It's for the survey it's for the survey ไม่ใช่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 
เก้าอี้พลาสติก เอ่อ โอเค
อืมโอเคคำถามอาจจะยากไปนะครับ โอเค เดี๋ยวขอถามใหม่ โอเค
เอาตัวนี้
Um, the face funny uh, what the fuck up is it funny but but but
เอ่อ โอเค
Um, it's why it's why is ray it's what is funny is what funny is body it's what is why what's the button is what is the funny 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 is what what's the funny what is it what's the funny what's the funny?
เออ โอเค
Um, <clears throat> it's why it's from uh it's the funny but it's why it's why is funny but it's what you
กาลครั้งหนึ่งนะครับ
อืมๆครับ อื
ผมต้องการจะมองผู้คนนะครับ
ม ๆ ๆ ครับ มันพูดอะไรของมันวะ
เอ่อ และแม่ของผมและลูกสาวของผมนะ
อืม อืม อืมขนาดนั้นเชียว
ได้ทำปฏิกิริยา
อือ ๆ ๆ ๆโอ้
ที่ว่า ที่มีชีวภาพนะ
โอ้โฮ
พวกเขาทำกันที่หลังประตูนะครับผม
อืม อ้ออ๋อ
ประตูใหญ่มาก ๆ เลย
อืม
<chuckles> แต่แม่ของผม
อ๋อ
เอ่อ
อืม โอ้
เอ่อ
อืม
ร้องไห้ครับร้องไห้เอ่อ
อ๋ออืม
มากล่าวมา เอ่อ
Oh, okay, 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 okay. It's just what it's uh, um, I think what I said I understand is but so it's uh, um, I so I so a dog a cat put a feet. It's so funny, but uh, so for so you sure for them um ah 我我这我我是我的，我继续回去个funny这个funny就不得了。
What the fuck? Um, This is the so so hard I
เฮ้ยเฮ้ย cut cut กูสั่ง cut เองมึงไม่ยินเสียงอ่ะเขาจะตึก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 บ้านจะพังอยู่แล้วไอ้ห่ามึงยังถ่ายกันต่ออีกโอ้ ยเหี้ย
ก็จบไปแล้วครับสำหรับรายการวันนี้ก็
โคตรชายชาตรี
ผมอยากจะฝาก คำคมสำหรับคุณไอซ์หน่อยครับว่าอยากจะฝากอะไรต่อท่านผู้ชมไหมครับ ขอภาษาอังกฤษครับ
ใครอะ
โอ้ นี่เป็นสุดยอดคำที่แบบว่าที่กินใจผมมากมันแบบ คุณคิดได้ยังไงถึงคิดว่ามันปุ๊บหัวเราะแบบ เขาเรียกอะไรแบบ ความคิดเนี้ยแรงบันดาลใจมันได้มาจากอะไร รู้ว่าอย่างไรที่ มันกินใจมากกินใจมากเลย เขาจะบอกได้ไหม
โอเค